สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับรุ่นนี้เลย Toyota Majesty ค่ะ วันนี้เข้ามาอัปเกรดนะคะ ทั้งหมด สิบเจ็ด รายการเลย เดี๋ยวมีอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ นี่ให้ดูก่อนเลยเป็นในส่วนของตรงโลโก้แก้วนะคะ นี่เพิ่มความพรีเมียมหรูหราแบบนี้เลย แล้วก็มาดูชุดแต่งรอบคันกันบ้างนะคะ ชุดแต่งอติวุฒนะคะ นี่รอบคันเพิ่มความดุดันแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวโช้คฝากระโปรงหน้านะคะ ช่วยทุ่นแรงได้เยอะเลยนี่จุดยึดเป็นแบบตรงรุ่นนะคะ แบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ ตรงนี้ยังมีในส่วนของตัวคิ้วกันศาสตร์นะคะ ประตูคู่หน้านะคะ แล้วก็มีเสาฉลามด้านบน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของตัวประตูดูดนะคะ คู่หน้านี่เพิ่มความหรูหราความพรีเมียมแบบนี้เลย เราไม่ต้องออกแรงปิดให้หนักแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูด้านในกันบ้าง scuff plate แอล อี ดี ค่ะ แบบ แปด ชิ้นนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วไปดูในส่วนตัวพรมกันบ้างนี่พรมเข้ารูปตรงรุ่นแบบนี้เลยนะคะ เป็น หก ดี นะคะ นี่กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ต่อไปค่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวพักแขนนะคะ นี่ติดตั้งทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็คนขับเลยค่ะ ต่อไปเป็นในส่วนตัวกล้องบันทึกติดรถยนต์นะคะ แบบครอบกระจกค่ะ หน้าจอเนี่ยสามารถ touch screen ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัว ยู เอส บี fast charge ค่ะ พ็อกเก็ตเป็นแบบตรงรุ่นเลย แล้วก็ยังมีฝาใสนะคะ ตัวฝาใสครอบเซ็นเซอร์ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็ยังมีในส่วนของตัวจอ Android ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสเปคเทพๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแรม สิบสอง เลย รอม สองห้าหก นะคะ ภาพ สอง เค เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นจอเพดานแบบ Android ค่ะ ตัวนี้เป็นสเปคแรมสี่ รอม หกสิบสี่ นะคะ ขนาด สิบเจ็ดจุดหก นิ้วค่ะ ใหญ่เต็มตาแบบนี้เลย สามารถ touch screen ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นตัวรีโมทคอนโทรลแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างนะคะสามนี่เราจะมีในส่วนของตัวระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ สามารถสั่งเปิดปิดได้เลย นี่เดี๋ยวลองเปิดให้ดูด้วยนะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ สามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดได้เลยนะคะ จากตำแหน่งด้านหน้าคนขับนะคะ และที่ด้านหลังค่ะ ก็จะมีสวิตช์นะคะ สั่งปิดจากด้านหลังตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวลองปิดให้ดู นี่ของเราเป็นตัวระบบกรดูดนะคะ ลงมานิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนที่รีโมทนะคะ นี่ใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลย เดี๋ยวลองเปิดให้ดูด้วย นี่ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใดๆเลยนะคะ ที่ฝาท้ายตรงนี้นะคะ และยังมีในส่วนของตัวปรับเบาะนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ นี่ปกติจะมีช่องว่างแบบนี้นะคะอันนี้เราสามารถปรับนะคะ ให้เอนได้สุดแบบนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ จะนั่งสบายยิ่งขึ้นนะคะ ปรับแล้วทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ ด้านบนตรงนี้เลย เป็นตัวในส่วนของสปอยเลอร์หลังนะคะ เท่ๆแบบนี้เลยค่ะ หากท่านใดนะคะที่สนใจอยากแต่งรถ Toyota Majesty นะคะ ลองมีหลากหลายรายการให้เลือกเลยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่ร้าน JSPRO นะคะ หรือจะเป็น Line Official นะคะ มีตัว at sign ตามด้วย JSPRO ได้เลยค่ะ เรายินดีให้บริการทุกท่านเลย วันนี้ฐานต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ